สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอกับผมปอพิรพลนะครับในช่องของเรา SportGuide นะครับเช้าวันจันทร์ที่ 17 มกราคมนะฮะก็ เมื่อคืนนี้บรรยายเกม <coughs> เวสต์แฮมเจอกับทางฝั่งของลีดส์ยูไนเต็ด นะครับเป็นเกมที่สนุกมากนะครับโอ้โหเล่นกันถึงน้ำถึงเนื้อแล้วก็เป็นทางฝั่งของลีดส์ครับที่นำถึง 3 ครั้ง 1-0 2-1 และ 3-2 สุดท้ายเป็นทางฝั่งของยุงทองที่เอาชนะ 3-2 นะครับตอนนี้ก็คือมีโอกาสลุ้นหนีตกชั้นแซงเอเวอร์ตันขึ้นไปแล้วนะครับอยู่ที่อันดับที่ 15 ของตาราง นะครับส่วนเวสต์แฮมนี่ก็ มีโอกาสโดนพวกสเปอร์แซงนะครับตอนนี้อยู่ที่ 4 แต่ว่าสเปอร์เตะน้อยกว่าหลายเกมเลย นะครับส่วนลิเวอร์พูลก็ชนะ3-0นะครับในขณะที่ฟุตบอลอิตาลีนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงฟุตบอลอิตาลีเป็นหลักนะครับ ก็มีอตาลันตาเจออินเตอร์มิลาน ที่ผ่านมาโรม่าเจอกายารีนะครับเวเนเซียเสมอเอโปลี 1-1 แล้วก็เวโรนาชนะซาโซโล 4-2 นะครับ บุนเดสลีกาเยอรมันเอาส์บวกเสมอกับแฟรงก์เฟิร์ต 1-1 เหลือเชื่อจริงๆเลย วันนี้นะครับจะเป็นเซเรียอาลงสนามกันหลายเกมเลยนะครับทั้ง มิลานเจอสเปเซียฟิออร์เจอเจนัวนะครับแล้วก็โบโลญญาเจอกับนาโปลีนะครับ ฟุตบอลอิตาลียังคงสนุกมากนะครับใน ฤดูกาลนี้นะครับส่วนโคปาอิตาเลียครับในวัน อังคารเนี่ยจะเป็นทางฝั่งของลาซิโอเจออูดิแล้วก็ยูเวนตุสเจอกับทางฝั่งของซามพ์โดเรีย นะครับเพราะฉะนั้นนี่น่าดูมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวจะมาคุยกันทั้งหลังเกม ค่ำคืนที่ผ่านมาในวันอาทิตย์แล้วก็กลางสัปดาห์ที่จะมีฟุตบอลเตะกันนะครับใน สัปดาห์นี้นะครับจะเป็นยังไงติดตามในช่องของเรา SportGuide ครับ อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับช่องของเราเนี่ยรบกวนกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเรามีพิธีกรให้ได้ดูถึง3ท่านนะฮะก็คือผมคุณเกมขอบสนามแล้วก็พี่แจ็คเล็กสุวินัยอ่อนสะอาดเพราะฉะนั้นเนี่ย ลิเวอร์พูล2เลยเนี่ยแมนยู1นะฮะก็ติดตามชมกันได้มีทุกวันให้ได้ดู นะครับแล้วก็มีทาง TikTok ด้วยนะครับลองไป search หากันดู SportGuide นะครับมีเกมมาให้เล่นแล้วก็มีเงินรางวัลแจกมากมาย นะครับการสัปดาห์นี้แน่นอนครับเดี๋ยวจะมีเกมคู่อาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลถ้ามันไม่เลื่อนนะครับเพราะว่าอาร์เซนอลกับสเปอร์ได้เลื่อนไปก่อน นะครับในค่ำคืนที่ผ่านมาเพราะว่ามีสตาฟโค้ชแล้วก็นักเตะติดโควิดกันนะครับทีนี้ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีก ค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยลิเวอร์พูลก็ขยับตามแมนซิตี้11 แต้มเตะน้อยกว่า1เกมถ้าชนะก็เหลือ8เกม8แก้8แต้มเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็ฝากความหวังไว้ที่หงแดงลิเวอร์พูลของเยอร์เกนคล็อปนะครับส่วนเชลซีได้หลุดไปแล้วนะครับ10 คะแนนยากแล้วนะครับสำหรับสิงห์บลูฮะเชลซีผมว่าเขาคงต้องไปลุ้นพวก FA รวมถึงบอลลีกครับที่เข้าชิง นะครับในขณะที่ค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีเกม มี เรื่องใหญ่อยู่เรื่องหนึ่งก็คือ ทางฝั่งของ ลาฟาเมเตสนะครับโดนปลดออกจากตำแหน่งนะครับเอเวอร์ตันตอนนี้เต็งจ๋าเป็นเวนรูนี่แล้วก็โอเลกุน่าโซชาที่มีข่าวเข้ามาแต่ผมว่ารูนี่มีโอกาสมากกว่าเพราะว่าเป็นเด็กเก่า และด้วยความที่เขาเองตอนนี้ต้องจ่ายพนักงาน ให้กับดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับเพราะว่ามีปัญหาเรื่องการเงินนะครับแล้วโดนตัด21คะแนนที่โดนตัดเนี่ยหลายคนอาจจะไม่ทราบเป็นเพราะว่า เหมือนกับทีมมีปัญหาเรื่องการเงินและเจ้าของครับไปขายสนามทอดตลาดแล้วโก่งราคาเช่น ตลาดสนามเนี่ย มูลค่าประมาณ30ล้านปอนด์ไปขาย70อะไรแบบเนี้ยแล้วก็ทำให้โดนตรวจสอบแล้วก็โดนตัดแต้มถึง21แต้มนะครับมีโอกาสสูงมากครับที่รูนี่จะมาคุมแล้วก็ดันแคนเฟอร์กูสันเป็นผู้ช่วยนะครับเพราะฉะนั้นในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้ PPTV มีถ่ายวิลล่าเจอกับ เอเวอร์ตันด้วยตอนแรกโปรโมทไปลาฟามาเจอเจอราดนะฮะสุดท้ายก็ไม่ได้เจอกันจริงๆนะครับอ่ะส่วนค่ำคืนวันจันทร์นะครับวันนี้มี โบโลญญาเจอนาโปลีมิลานเจอสเปเซียแล้วก็ฟิออร์เจอกับเจนัวนะครับตอนนี้เนี่ยอินเตอร์มิลานยังเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับซึ่งก่อนเตะเนี่ยอินเตอร์นำมิลานแค่แต้มเดียวนะครับก่อนที่อินเตอร์จะเจอกับอตาลันตา นะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่1อินเตอร์ที่2เอซีมิลานที่3นาโปลีแล้วก็ที่4อตาลันตายูเว่อยู่อันดับที่5มีแต้มเท่ากับอตาลันตานะครับเป็นเกมที่น่าดูเหลือเกิน นะครับมิลานก็ยังผลงานดีอยู่นะครับ ช่วงนี้กำลังฟอร์มดีล่าสุดในโคปาอิตาเลียก็ชนะเจนัวมา3-1นะครับล่าสุดเลย ส่วนเจนัว ชนะแพ้ทางสเปเซียมา1-0นะฮะสเปเซียก็เจอกับมิลานในค่ำคืนที่ ซานซีโร่นั่นเองนะครับในขณะที่โคปาอิตาเลียนะครับในวันพรุ่งนี้ วันอังคารเนี่ยจะมี ทั้งหมด2เกมลาซิโอเจออูดิแล้วก็ยูเว่เจอซามพ์โดเรียโคปาอิตาเลียก็คือฟุตบอลถ้วยของอิตาลีนะครับคล้ายๆ FA ครับคล้ายๆกับโคปาเดลเรก็เป็นบอลถ้วยของลาลิกาสเปนนะครับน่าสนใจมากนะครับยูเว่เจอกับซามพ์โดเรียนะครับน่าจะสู้กันได้มันนะครับส่วนกลางสัปดาห์นี้มีพรีเมียร์ลีกเตะ2เกมนะครับเบอร์ลี่เจอวัตฟอร์ดแล้วก็ไบรตันเจอกับเชลซีนะเดี๋ยวมาลุ้นกันละกันวันนี้ถ้าหากคุณผู้ชม อยากจะลุ้นมันๆก็เข้าไปที่ Sport Pro ได้วันนี้ผมว่า AC มิลานน่าจะเอาชนะคู่แข่งได้ที่เจอกับสเปเซียนะครับอ่ะประมาณนี้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันสวัสดีครับ